สวัสดีครับผม ก็บรรยากาศก่อนทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับพังดอกแก้วนะครับผม เออ ตอนนี้กำลังกินต้นกล้วยนะครับผม นี่นะครับ นี่คุณยายของเรานะครับผม คุณยายทองกวาวนะครับ กำลังทานต้นกล้วยเหมือนกันนะครับเนี่ย เช่นนั้นจะเป็นพี่พลอยนะครับผมกำลังเดินมานะครับ แดดร้อนมาก <laughs> มาเดี๋ยวพี่พลอยแย่งนะยายเนี่ย
กินแน่ได้ได้
เก็บเก็บเก็บเออ เห็นไหมห่วงห่วงไว้แล้วห่วงไว้แล้ว คุณยายไม่ให้กินนะครับเนี่ย
ได้ โอ้ขาปาก
โอ้ควันอมได้อะไรนี่ กินอะไรพี่
โอ้ขาปาก
กินถั่วเหลือง
ฮะรู้เลยขาปาก
กินถั่ว โอ้หนีแล้วยายมานี่ยายโอ้ยกลัวเขาแย่ง กลัวพี่พลอยแย่งไงเดินหนีเลยไหม รวบสามเลยไหมไม่ให้สักชิ้นเลยพี่พลอยไม่ได้กินเลย พี่พลอยเก็บเศษนะครับนี่คุณยายไม่ยอมนะครับ ก่อนนี้เป็นภาพที่แบบไม่ได้ซูมไม่ได้อะไรครับก็คือแบบว่า ถ่ายแบบกล้องปกติเนาะไอตอนที่เปิดหัวคลิปมาผม ทำให้ภาพมันกว้างนะครับผมแต่นี่นะครับมาดูใกล้ๆนะครับนี่ พังดอกแก้วแบบอ้วนมากนะครับเนี่ยดูนะครับกลมเลยนะครับ โครงหน้าเนี่ยถ้าดูจะคล้ายๆคุณยายบัวลอยนะครับโครงหน้านะครับผม ทบรูปร่างเนาะนะครับผมแต่ของดอกแก้วนี่จะสูงกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ คุณยายเขาก็อ้วนนะครับพี่พลอยนี่ยิ่งอ้วนเลยนะครับเนี่ย ว้าวผีเสื้อเยอะมากนะครับนี่ ผีเสื้อเยอะมากเลยวันนี้ แต่น้ำนี่แบบ น้อยมากนะครับผม โชคดีนะครับเมื่อ เมื่อวานนะครับฝนตก ตกมานิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่น้องช้างก็จะมาทานน้ำที่นี่นะครับผม ก็ทำกิจกรรมตอนนั้นเสร็จแล้วนะครับนี่พามาดูลูกทุเรียนนะครับนี่ เออเดี๋ยว มีเวลาจะมารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาคุณยายเข้าที่ก่อนนะครับ จำที่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะมี ต้นกล้วยนะครับกับทางมะพร้าวให้ทานนะครับ แดดร้อนมากนะครับผม ก็พาคุณยายแล้วก็น้องช้างเชือกอื่นมาเข้าร่มนะครับ ดูน้องจอนนี่ กินอะไรเนาะจอนนี่ พาไปดูจอนนี่หน่อย นี่นะครับ โอ้ ได้มะพร้าวนะครับผม อ่าเป็นแซงเลยนะครับนี่ กินอยู่คนเดียวนะครับนี่โอ้หกเจ็ดลูกนะครับ จอนนี่กินคนเดียวไม่แบ่งใครเลยจอนนี่ น้องหยาดฝนแล้วก็พี่พลอยก็ตามมาทีหลังนะครับ ส่วน พังดอกแก้วนะครับน้องจอนนี่แล้วก็คุณยายของเราก็มา standby รอก่อนนะครับผม ส่วนพังตุ๊กตายังอยู่นะครับเนี่ยอยู่ด้านนี้นะครับผม ช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้ทำงานอะไรเนาะนะครับผมเพราะว่ายังต้องรอควานนะครับควานที่เป็นแบบควานประจำตำแหน่งจริงๆกลับมานะครับผม ตอนนี้เขากลับต่างจังหวัดอยู่นะครับผม ส่วนพวกเราที่อยู่นี่ก็ดูแลเขาไปก่อนนะครับเนี่ย พังตุ๊กตาเนาะนะครับ เราก็ได้แต่หาของให้กินนะครับช่วงนี้ คืออัดนะครับพยายามอัด ขุนนะครับอยากให้เขาตัวใหญ่ขึ้นนะครับผม มีเนื้อมีหนังเนาะมันอย่างน้องจอนนี่คุณยายอย่างนี้นะครับผม หยาดฝนมาแล้วหยาดฝนเข้าคอกแล้ว มาแย่งพี่จอนนี่ เอาเลยหยาดฝนแย่งเลยแย่งเลย โอ้มาเลยมาเหยียบลูกมะพร้าวก่อนเลยนะครับเนี่ย ได้แต่แต่ ตอนนี้ก็ standby รอนะครับผมเพื่อที่จะทำงานนะครับทำโปรแกรมกันต่อไปนะครับผม ก็เหลือโปรแกรมเดินป่านะครับ จะเอาน้องช้างไปเดินป่านะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ให้ทานนะครับ อาหารรอไปก่อนนะครับ เป็นว่าคลิปนี้ต้องขออนุญาตตัดจบไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจจะอัปเดตให้ดูนะครับผม เรื่อยๆเนาะนะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม หากชื่นชอบคลิปของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับหรือท่านใดนะครับอยากจะสนับสนุนพวกเราเนาะนะครับผมก็มีฟีเจอร์นะครับ Super Thanks นะครับหรือว่าปุ่มขอบคุณนะครับผม ก็สามารถ donate กันเข้ามาได้เนาะนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องครบเครื่องเรื่องของช้างของเรานะครับผม ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขออนุญาตตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ